สบายว่ะเต้ย มาแล้ว ลากมาแล้วครับ นั่น ว่าแล้ว สวายเลย โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ อู้ ปลากิน ปลากิน เดี๋ยว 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 ตักขึ้นมา
ตัก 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 ตัก
ปลากินครับผม มาแล้ว ตัวใหญ่เถอะวะ <laughs> คนพี่น้องเอ้ย เองเปงเลย 10 โล ตัวใหญ่
มินมิน
บ่ดิ้นนะเพิ่น เอาปลดมา ถืออันนี้ ปักมือเลย ปลากินครับ น่าจะ 10 โล ถึงกว่า 10 โล เกือบ เดี๋ยวถ่ายรูป ไป เริ่มเลย กินไม่หมด เอาแล้วครับ ดึงอีกแล้ว ปลายังนอกบ้าน
โอ้ ยกขา
ในของจ้อย หนีไปอยู่นะ
ยกขาคือบ่ดึงไป
เออ หลุดแล้วบ่ เขามาสองจานเลย ผัดกะเพรากะ
กะเพราหยังเนาะ
เอากะเพรา
เนื้อหมูไก่
เอาอย่างเตย เออ
หมูสับ หมูชิ้น
สับมาละ สับเอา
หมูสับไข่ดาวเนาะ
เออ
สองขีดจ้ะ เอาน้ำบ่
ฮะ นั่น น้ำ เออ น้ำมาขวดหนึ่ง น้ำเปล่าน่ะ โอ้ อ้วนเด้อเต้ย ขวดใหญ่นั่นแหละ เอาเลยครับ ปลานิลสวยๆ โอ้ ใส่งามว่ะ
โอ้ย เดี๋ยวจะ
โอ้ย ปลาดงามแต่ว่า ใส่งามเลยเต้ย สวย เอาอันนี้ขึ้นมาพี่ สิหลุดมือมึงเลย เอาพี่ เฮ้ย ใส่สวยเลยนี่ครับ สวยๆ เป็นโลแล้วนี่ ปักมือ ไปเลือกเอา มาแล้วครับ สองหนุ่ม ได้ปลาแล้ว ไปยังตะแนบ โอ้โห ตัวสวย ไซโลเลยครับ งามขนาดเลย
เอาแหลกเลยวะ
โอ้ ฝีมือเว้ย ได้ก้อนตะแนบเลย เห็นวะ เจ้า
บอกแล้วบอกขอก่อนเด้อ
เออ นั่นก็ถือ
เบ็ดเจ้า
มาคราวเดียวมันเลยเห็นไหม เบ็ดตะแนบ
เบ็ดอ่าเลย
ตัวใหญ่เนี่ย มันแล้วเห็นบ่ โอ้ ฝีมือแท้ นั่นแหละ <laughs> ก็ได้ก้อนเจ้าเรา
แม่บ่ บ่เชื่อ
พุ่น ทางนั้นโตใหญ่ได้เห็นบ่ อันเข้ามารุ่นเขาเลยสองเลยตะแนบเอ้ย นานแล้ว <laughs> บ่ได้จ่อย แงว นานแล้ว ได้แล้ว ขาวๆ งาม โอ้ ขาวจุนพูนเลย แล้วพุทธสองตัว
ที่เย็น
ๆ ขาวงามกว่าปลาเนาะ สวยงาม เปียกแตก
โอ้ย
นะ ปักมันมือ เวินเลือดปลาเลย เลือด สวย
สวยเสด็จ
แน่ เอาไหมเฮา เจ้า ปลากินก็สิเคยรู้เลย คันเบ็ด โอ้ พาดมาเทิงหลังคา ปลากินก็ยังบ่รู้เรื่องเลย นั่น ตกสามมื้อสิได้บ่ปลาเจ้า ลงไปฮอดกลางหนองมัน เออ นั่นน่ะ ตกปลาตกเบ็ดก็บ่คือหมู่นะ นึ่งปลานิลครับผม ปลาที่พี่ตกมา สวยงามมาก น้ำจิ้มราด แซ่บอยู่บ่ไผ